Hello everyone, good morning. I would like to bring you back to underneath of the elevated railway station here in Lopburi station. I want to bring you to see this is progress for the road construction underneath the elevated railway station here. In this morning, I want to show you guys this is alongside to underneath and go through the station already. โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สถานีรถไฟลอยฟ้าจังหวัดลพบุรีอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่ามีงานถนนเนี่ยฮะที่ครั้งที่แล้วผมมารีวิวและได้ค้างเอาไว้ ตอนนี้นะครับเขาเทคอนกรีตทะลุสถานีไปแล้วครับ ไปดูกันนะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ เมื่อครั้งกันโน้นที่ผ่านมานะผมได้มารีวิว จนถนนนะครับจากต้นสถานีเข้ามาในสถานีจนถึงแถวๆนี้นะครับ ที่มี barrier และเบี่ยงการจราจรไปฝั่งโน้นนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินทะลุสถานีไปนะครับ ด้วยความยินดีนะครับ มีการทำถนนจนเสร็จลุล่วง ไปทะลุสถานีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับ ผมจะพาเดินไปเรื่อยจนกว่าจะทะลุสถานีเลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินมุ่งหน้าไปที่อำเภอท่าวุ้งนะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูงานติดตั้ง I-girder ด้วยนะครับ งานติดตั้ง I-girder แล้วก็งานถนนนะครับ ให้เป็นถนนฝั่งด้านใหม่ที่ได้มีการบดอัดและทำถนนทะลุสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนของเราก็มีการติดตั้ง I-girder นะครับ ที่ได้ดำเนินการต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย ด้านล่างก็ทำงานถนนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ มีงานคอนกรีตนะครับ มีรถ man lift อยู่ดีด้วยนะครับ โอ้น่าสนใจผมอยากจะใช้จังเลย นี่นะงาน launching gantry ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นี่ มีงานหล่อ corbel ต่างๆ เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเขาจะเดินมาติดตั้ง span นี้แล้วนะครับ เราเดินไปเรื่อยครับ งานถนนนะครับ แล้วก็งานโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆสถานีกันนะครับ happy มากเลยนะครับ นี่ครับงานข้างบนก็มีงาน corbel ติดตั้งกันไปนะครับ ใกล้เสร็จลุล่วงแล้วครับสถานีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปส่องด้านข้างด้วยนะครับ ไปดูถนนด้านในก่อนนะครับโอ้โหเป็นไงฮะเรียบร้อยนะครับอีกไม่นานนะครับงาน parapet ด้านข้างเกิดขึ้นทั้งซ้ายขวานะครับถนนเปิดทำการงานนะครับแล้วฝั่งโน้นก็จะปิดนะครับ นี่นะฮะถนนทางเลี่ยงเมืองจากลพบุรีสิ้นปีนี้คงได้ใช้นะฮะ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ งาน corbel เนี่ยเกือบจะสำเร็จ เกือบจะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับงาน corbel ต่อไปก็เป็นงาน launching gantry ได้แบบ full operation เลยนะครับไม่มีการหยุดเลยนะครับ ใส่กันไปเลยแต่ต้องมีคนหยุดคนหนึ่งแหละเพราะว่า launching gantry เนี่ย เราเดินไปถึงนะฮะมันถึงตรงกลางเมื่อไหร่เขาต้องถอยหลังกลับไปเพื่ออีกตัวหนึ่งเข้ามา มันจะชนกันนะครับหัวมันชนกัน หัวมันห่างกัน35 เมตรนะฮะ มันจะเหลือ span สุดท้ายที่ต้องแย่งกัน นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับจนกว่าจะสุดสถานีนะครับผมมีความยินดีมากเลยโอ้โหผมเห็นถนน เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนี่นะฮะทะลุสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ผมรอคอยมาอยู่เหมือนกันนะครับ ด้านบนก็เป็น launching gantry นะครับตัวนี้วิ่งเข้ามา ก็มีทีมงานเข้ามาทำทีมงานทำ parapet ต่อนะฮะ งาน parapet นี่ก็มีการวาง segment erection นะครับเมื่อคืนนี้แล้วก็มี I girder นะพื้นที่ทางที่เขาจะเอา segment เข้ามา ตรงนี้ผมเข้าสู่พื้นที่ร่มนะครับด้านได้นี่ก็จะเป็นตัว I girder อีกฝั่งนะครับ ทีมงานเริ่มลงแล้วนะครับ parapet ต่างๆ I girder segment erection นะครับพร้อมกันเลยนะครับ งานด้านล่างก็เป็นงานถนน มีงานเริ่มติดตั้งตัว parapet เหล็กแล้วนะครับ ดูพอเดินไปทะลุถนนเลยนะครับ นี่ครับผมพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเกือบทะลุแล้ว ผมพยายามจะเดินไปให้ทะลุให้ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีเกิดการงาน parapet เกิดขึ้นนะครับ นี่ฮะมีการเริ่ม เทคอนกรีต parapet ด้านหน้าของเราก็เป็นงานถนนทะลุไปถึงนู่นเลยนะครับสุดท้ายนู่นเลย ผมจะพาเดินไปนู่นเลยนะครับการออกกำลังกายนะครับ อากาศยามเช้า แดดสดใสนะครับภาพถ่ายออกมาสวยงามนะฮะ โอเคครับ ครับผมก็พามาเดินตั้งแต่ต้นสถานีจนเกือบถึงท้ายสถานีแต่ผมไม่ไหวแล้วเดินแค่นี้พอแล้วครับเพราะมันเหมือนกันนะครับตรงนี้มีงานทำ parapet นะครับเทคอนกรีต parapet ไปเรื่อยๆนะครับก็มีการเข้าแบบต่างๆมีงาน parapet จะเข้ามาในพื้นที่นะครับเดี๋ยวต่อไป parapet เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเตรียมตัวอีกแล้วนะครับเปิดถนนอีกแล้วนะครับ นี่นะครับความก้าวหน้าของงานสถานีรถไฟ งานก้าว <laughs> เป็นความก้าวหน้าของถนนใต้สถานีนะครับ เป็นงานก้าวหน้าของถนนใต้สถานีฝั่งด้านใหม่นะครับเมื่อฝั่งด้านใหม่เสร็จเขาจะเปิดฝั่งด้านใหม่แล้วก็จะไปปิดฝั่งด้านเดิมนะฮะทำให้การทำงานของเขามีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นส่วนงานสถานีด้านบนเนี่ยนะก็มีการวาง I-girder นะครับ วาง segment erection นะครับ ต่อไปก็จะลู่เข้าสู่ความสำเร็จนะครับผม นี่ครับเป็นถนนฝั่งด้านเก่านะครับซึ่งเขาเองเนี่ยรออยู่นะครับรอที่จะให้ถนนด้านใหม่เนี่ยเปิดเมื่อถนนด้านใหม่เปิดปุ๊บถนนด้านเก่าเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการ reconstruction นะครับในการรื้อถอนและทำขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับแล้วถนนทั้งสองฝั่งก็จะทะลุสถานีทั้งสองฝั่งครบเลยนะครับ หลังจากนั้นงาน ถนนของเขาก็จะได้ เปิดครบ 100% ต่อไปก็เหลืองานของเรานะครับงาน Station Erection นี่นะฮะซึ่งเป็นงานที่เป็นไฮไลท์ของโครงการรถไฟทางคู่อย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะมันเหลืองานสุดท้ายจริงๆเลยนะครับ ครับผมพามาดูด้านข้างของสถานีนะครับผมยืนอยู่ฝั่งตะวันออกเพื่อจะมองไปทางทิศตะวันตกนะครับผมก็จะมองด้านขวามือเนี่ยคืออำเภอท่าวุ้งก็เป็นแยกสามชัยนะครับนี่แยกสามชัยอยู่ขวามือนะแล้วก็ซ้ายมือนี่วิ่งไปโรบินสันนะครับผมจะพาดูตรงนี้เป็นส่วนด้านข้างเนี่ยซึ่งจะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่า พื้นที่ด้านข้างสถานีสำหรับงาน สันทนาการต่างๆนะครับเป็นห้างร้านต่างๆนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยตรงส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับจะมี เขาเรียกว่า shopping mall อะไรต่างๆนะครับ ในอนาคตโอเคเราเดินดูข้างๆนะครับว่างานก่อสร้างสถานีในส่วนของโครงสร้างหลักได้แก่งานเสาคานพื้นเป็น อย่างไรบ้างพื้นทางนะครับไม่ใช่พื้น slab แต่พื้น slab ยังไม่เริ่มต้นเลยนะครับ เราเดินดูพร้อมกันนะครับตรงนี้มี รถจอดเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย บอกว่า ศักยภาพของ บริษัทก่อสร้างนะครับได้แสดงเหมือนกับรถถัง ปืนใหญ่นะครับ โชว์ให้เห็นถึงศักยภาพในความสามารถในการทำงาน รวมถึงเครื่องจักร ในการติดตั้ง นะครับ นี่ฮะ ตัว Launching Gantry นี่ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะเป็นร้อยๆล้านนะครับ แล้วก็เครื่องจักรต่างๆนะครับที่ใช้ในงานก่อสร้าง ซึ่ง ตรงจุดนี้ เป็นศักดิ์ศรีให้กับประเทศนะครับ ผมพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ สถานีนี่ เหลืออีกไม่มากนะครับ นี่คือกลาง center นะครับกลางสถานีนะครับ โอ้โหงานเกือบ นะครับเกือบแล้วครับ อดใจรอกันสักครู่นะครับ อีกไม่นานนะครับ สถานีรถไฟลอยฟ้าก็จะสำเร็จนะครับ พี่น้องประชาชนก็จะได้ใช้บริการรถไฟรางคู่ ยกระดับนะฮะเส้นแรกของประเทศไทยเลยนะครับ โอ้โหสวยจังเลยนะครับถ้ามาอยู่ด้วยตาตัวเองสวยมากๆเลยนะครับ ถ้ามาดูด้วยตาตัวเองจะสวยมากๆเลยนะครับ ก่อสร้างระดับมหึมานะครับ สมัยก่อนนะผมไม่มีโอกาสได้ไปดูงาน Grand Station นะเมื่อก่อนนะผมอยู่ประเทศคูเวตผมก็ได้ไปมองดูนะครับประเทศไทยเขามีงานก่อสร้างอะไรยังไงกันนะฮะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเราอยู่ไกลประเทศเรา เราก็ได้แต่มองดู จากระยะทางไกลนะครับผมอยู่คูเวตโครงการจามาลอับดุลนัสเซอร์สตรีทนะ ไปไทยคนงานเยอะแยะไปหมดเลยคนงานไทยเนี่ยแต่ประเทศไทยก็มีงานก่อสร้างมหาศาลเลยเหมือนกันครับ Grand Station ของยูนิคเนี้ย ก็เลยดูนะครับ ตอนนี้ผมได้กลับมาเมืองไทยมันก็ทำให้ เราได้เห็นงานก่อสร้างจริงๆนะครับ ครับจริงๆแล้วผมตั้งใจจะพามาดูงานถนนใต้สถานีนะครับ แต่ว่างานถนนใต้สถานีเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ในการ ทำถนนของโครงการ ขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีครับ แล้วผมเองก็ได้พามาดูส่วนของสถานีด้วยในส่วนของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ สัญญาให้1ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมนะครับ ก็จะเป็นสถานีรถไฟจังหวัดลพบุรีนะครับ สวยงามมากๆ และสูงใหญ่นะครับโอ้โหสุดยอดอลังการ ผมที่เคยได้กล่าวว่าผมเห็น การก่อสร้างสถานีรถไฟที่แกรนด์สเตชันที่บางซื่อนะครับ ผมเองได้แต่มองอยู่รอบๆนะครับ เพราะว่าผมเองขึ้นทางด่วนแล้วก็มองขึ้นทางด่วนแล้วก็มองดูทั้งสองฝั่ง นะครับ ก็เห็นแต่ว่าในตอนนั้นผมทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมอยู่ประเทศคูเวต ผมเป็นมือปืนรับจ้างในการที่ว่าจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยถ้าพูดว่าผมทำงานเกี่ยวกับโครงสร้างสะพานทางด่วนเนี่ย ก็มีทีมงานที่ผมพร้อมเนี่ยผมก็จะไปกันนะครับช่วงนี้มันซบเซาไปหน่อยนะครับ เนื่องจาก งานมันหมดแล้วงานก็ไม่มีขึ้นนะครับทำให้เราทีมงานของเราก็เริ่มแก่ลงไปครับทีมงานที่ไปกบดานที่เมืองไทยก็เริ่มแก่เริ่มอะไรบางทีก็ไปหางานทำกัน บางคนอยู่บ้านก็ทำสวนยางทำอะไรกันจนเรียกว่า 2-3 ปีแล้วเกษียณไปเลยครับจาก56เป็น60อะไรก็มีนะครับ ส่วนผมเนี่ยกลับมาได้ประมาณสัก 2-3 ปีแล้ว แป๊บๆหนึ่งผมก็จะอายุ50แล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกเปล่านะ แล้วก็เป็นวิศวกรที่อาจจะแก่หน่อยนะครับไม่เหมือนวัยรุ่นที่เขาไปกันโอ้โหอายุ30กว่าอะไรเงี้ย ผมจะ50แล้วแต่ว่า ก็ยังอยากไปนะครับเหมือนกับว่า ร่างกายยังแข็งแรงดีอยู่นะถ้ามีคนจ้างก็ถ้าเรา ได้งานที่น่าสนใจกับทีมงานที่น่าสนใจก็อยากจะไปนะครับ อยากไปอาหรับ ตะวันออกกลางนะครับ เพราะว่ามันไม่มีภาษีแล้วก็ มันเป็น ภูมิภาคที่อากาศค่อนข้างดีแล้วก็ไม่มีฝนนะฮะ ผมไม่อยากไปทำงานประเทศสิงคโปร์ไม่อยากทำงานประเทศมาเลเซียนะ ฝนตกเยอะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็ อยู่ใกล้ๆกับประเทศของเรา มันรู้สึกมันไม่เท่มันต้องไปไกลๆหน่อยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมรายงานการก่อสร้างถนนใต้สถานีรถไฟลอยฟ้า และก็งานโครงสร้างของสถานีรถไฟลอยฟ้าณปัจจุบันครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ